แจ้งข่าวด่วนครับน้องตอนนี้ปราบปราม เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ อัตราตัวใหม่อัปเดตล่าสุด สามารถสมัครสอบได้ตอนนี้แล้วครับน้อง รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง มีจุดเน้นย้ำข้อผิดพลาดอะไรยังไงที่ควรจะต้องระวัง เดี๋ยวพี่บัสสรุปให้ใน สามสิบ วิครับ โดยวันนี้นะครับมีการเปิดอย่างเป็นทางการแล้วจะมีทั้งหมดอยู่ สาม หัวข้อเลยอยากให้น้องทุกคนได้แชร์ save ไปบอกเพื่อนๆที่จะสมัครสอบหน่อย เริ่มตั้งแต่อันแรกก่อนระเบียบการเบื้องต้นนะครับว่าระเบียบปีนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่บัสสรุปให้ ถัดมาที่สองคือข้อควรระวังครับน้องอย่างเช่นวิธีการสมัครสอบคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับอะไรที่น้องหลายคนเนี่ยที่กรอกกันไปเมื่อคืนและผิดพลาดกันเยอะๆเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟัง และที่สามก็คือเมื่อมีการประกาศสอบแล้วเราจะรู้ทันทีว่าแล้ววิชาไหนมันสอบอะไรบ้างอัตราส่วนเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะสรุปให้อยู่ในคลิปนี้เลยครับน้องคราวนี้เริ่มหัวข้อที่หนึ่งครับน้องเรื่องเกี่ยวกับระเบียบต่างๆเลยโดยรอบนี้นะครับสามารถสมัครสอบได้ตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมก็คือวินาทีนี้เลยนะครับจนไปถึงวันที่แปดสิงหาคมปีหกแปดดังนั้นเนี่ยนะครับน้องคนไหนที่บอกว่าพี่บัสคะเออเพื่อนหนูอยากสอบหรือว่ามีครอบครัวมีญาติส่งคลิปนี้ส่งไปได้เลยโอเคไหมครับโดยวิธีการสมัครสอบเหมือนกับรอบที่แล้วพี่บัสจะขึ้นลิงก์เว็บด้านบนเนอะตรงนี้เพียงแค่น้อง copy ก้อนนี้นะครับแล้วน้องก็ไปสมัครสอบได้เลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญโดยคุณสมบัติเบื้องต้นรอบนี้ยังคงอ้างอิงคล้ายๆกับแบบเดิมเลยครับก็คือจะเป็นน้องผู้ชายตั้งแต่อายุสิบแปดจนถึงยี่สิบเจ็ดปีและที่สำคัญก็คือจะต้องเกิดหลังวันที่เก้าสิงหาคมสองห้าสี่หนึ่งแล้วก็ต้องมีใบจบเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นม หก หรือปวชหรือกศนโอเคไหมครับดังนั้นใครที่เรียนอยู่ไม่สามารถสมัครได้แต่ถ้าใครจบแล้วสมัครได้เลยครับถัดมาข้อที่สองครับน้องคือข้อควรระวังครับรอบนี้นะครับยังคงใช้เรื่องเอกสารเบื้องต้นเหมือนเดิมได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนรูปถ่ายหนึ่งนิ้วและที่สำคัญที่สุดอันนี้ดอกจันตัวโตๆนะครับการสมัครสอบรอบนี้น้องจะต้องเลือกภาคก่อนครับความหมายคือถ้าน้องยกตัวอย่างเช่นถ้าลงนครบาลภาคหนึ่งภาคสองเลือกแล้วเลือกเลยครับดังนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าเลือกแล้วเดี๋ยวขอมูฟอีกทีย้ายอีกทีไม่ได้อันนี้สำคัญมากๆเดี๋ยวพี่บัสจะขึ้นอัตราในการรับสมัครแล้วกันครับอ่ะเป็นรูปนี้นะครับหากน้องคนไหนนะครับถามพี่บัสว่าพื้นฐานผมไม่ค่อยดีครับพี่บัสผมเอายังไงดีพี่บัสจะแนะนำเหมือนกับทุกรอบให้น้องลองสมัครนครบาลก่อนก็คืออยู่ในส่วนขาของกรุงเทพและรอบนี้รับถึง หนึ่งพัน อัตราโอกาสในการสอบติดค่อนข้างสูงการตัดคะแนนน่าจะค่อนข้างต่ำอ่าโอเคไหมครับและถัดมาอันที่สามอันนี้สำคัญที่สุดก็คือวิชาที่ใช้สอบครับรอบนี้ยังคงเหมือนเดิมเลยนะครับอย่างรอบก่อนหน้านั้นลูกศิษย์พี่บัสก็คว้าที่หนึ่งกันไปเออแม้จบกศนก็สอบติดได้พี่บัสบอกเลยใช้แผนเดิมได้เลยครับน้องฟ้าเปิดสำหรับพวกเราแล้วก็เริ่มกันตั้งแต่อันแรกครับวิชาเลขจะออกสามสิบข้อไทยออกยี่สิบห้าข้อภาษาอังกฤษออกสามสิบถัดมาวิชาคอมพิวเตอร์อยู่ที่ยี่สิบห้าข้อในขาของกฎหมายยี่สิบข้อและจบที่วิชาสังคมอีกยี่สิบข้อครับน้อง ดังนั้นเนี่ยน้องสามารถลุยได้เลยเต็มที่เลยโอเคไหมครับและถ้าเผื่อสมมุติว่าน้องคนไหนนะครับบอกคะแนนเท่ากันทำยังไงเราจะเรียงคะแนนตั้งแต่ข้อหนึ่งเมื่อกี้จนถึงข้อที่หกหากคะแนนยังเท่ากันอยู่นะครับก็คือดูกันว่าใครเนี่ยทำการโอนเงินก่อนดังนั้นเนี่ยตอนนี้ใครสมัครสอบเรียบร้อยแล้วสามารถรีบทำการโอนเงินก่อนได้เลยโอเคไหมครับประมาณนี้เนอะส่วนวิธีการสมัครขั้นตอนแบบละเอียดยิบยิบนะครับเดี๋ยวพี่บัสจะทำในคลิปหน้าสามารถกดติดตามไว้ที่ช่องพี่บัสได้เลยเนอะและใครมีคำถามเกี่ยวกับการสมัครสอบเบื้องต้นสามารถคอมเมนต์ตอนนี้ได้เลยครับเดี๋ยวพี่บัสไล่ตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนขอให้น้องทุกคนโชคดีตอนนี้ฟ้าเปิดเรียบร้อยแล้วน้องผู้ชายคว้าจังหวะนี้ไปให้ได้ยังไงพี่บัสเป็นกำลังใจให้ครับ